ค่ะทุกคนนี้ก็จะมา จัด snack box ตามคำขอนะจ๊ะ อืม จัด snack box ไปโรงเรียนจ้า มันก็ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะแล้วก็จะเอาเป็นคอนเน่ นะคะ ใช้กรรไกรตัด แล้วก็เป็นโปเต้นั่นเองคอนเน่น่ารักมากอะ กลิ่นหอมหอมโชยออกมาเลยค่ะ เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเทใส่เข้าไปในช่องนี้ แล้วก็จัดจัด ขอกินอันที่เกิดแล้วกัน ต่อไปเป็นโปเต้นะคะปาปริก้า ปาปริก้าเป็นของเน็กนะคะ ขอลองชิมสักอัน อืม อร่อยมาก เอาไปตรงนี้นะคะอันใหญ่ ก็เป็น
มีอุบัติเหตุที่
ไมโลนะคะ
หรือไม่อยู่แล้ว
วันนี้วันเสาร์ ไม่ได้ไปโรงเรียนก็จัดกินเล่นๆนั่นแหละ ตามนั้นน่ะก็จัดกินเล่นๆไป ได้กิน ได้ไปได้มา ถ้าเรากินไม่หมดแล้วก็เอามาใส่ในกล่องแล้วก็ซันซู ซันซูแบบเต็มบ้านอ่ะ แล้วก็ขนม อันนี้ไปอีกสองอัน แล้วก็สุสุ ปิดท้ายจบด้วยซันตุอีกหนึ่งซองค่ะ แล้วก็ อุ๊ย ช้อนกับส้อมหล่น ส่วนเราก็จัด snack box จิ๋วไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ของเรานะ เป็นของ อ่ะ หาย เป็นของน้องกะหล่ำค่ะ นี่จ้า snack box จิ๋วของน้องกะหล่ำ น่ากินมาก ประมาณนี้นะคะทุกคน snack box ของเราวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย